สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมสำหรับวันนี้วันที่สิบเจ็ด สิงหานะครับสองห้าหกหกมาขายของอีกแล้วจ้า คนเดินก็เยอะอยู่นะครับผม กล่องละห้าสิบบาทเลยครับ ปลาแม่น้ำนะครับผม แดดเดียวจ้า อ่า ผมก็อยู่นครสวรรค์ไม่เข้าไปหาผมอ่ะ ผมอยู่ตรงตลาดสดดอกไม้เลย อยู่ตรงท่อบำบัดน้ำเสียน่ะไปหาได้เลยบ้านอยู่ตรงนั้นน่ะ เออเออ เลี้ยงปลาแถวในคลองไง ครับผมโอ้โหลมแรงมากครับเอาปลาตะเพียนหางแดงนะครับมาส่งลูกค้าหลังจากกลับจากตลาดนัดขายของนะครับผม สุดยอด บ่อเขาสวยมากนะครับ บ้านนี้เขาซื้อเยอะนะครับก็จะเป็นบ่อแบบเขาทำไว้ตกปลาไง นี่ ซื้อซื้อเยอะครับบ้านนี้ อืม ตอนนี้กำลังทำการปล่อยอยู่นะครับปล่อยสายใหญ่นะครับใหญ่ที่สุดเลยของบ้านเขานะครับผม
ผมทำมาขาย ประมาณสามโลได้มั้งได้สักสี่ร้อยกว่าบาท ใส่เกลือมานะ
นี่ครับใครสนใจติดต่อได้นะครับมา บริการส่งถึงที่นะครับ
ลมหนาวเลยนะลมหนาวลมลมฝนเนี่ย
ครับพอส่งปลาเสร็จเราก็กลับบ้านนะครับผม บรรยากาศสวยมากจังหวัดอุทัยธานี วิวสวยนะครับ วิวสวยตอนนี้ฝนจะตกแล้ว รถวิ่งนะครับกล้องจะสั่นๆหน่อย สวัสดีครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมสำหรับวันนี้ไปกู้ตุ้มอีกแล้วจ้า วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับสองห้าหกหก บ้าได้เวลาลุยอีกแล้วฝนก็จะตกนะครับมามืดตื้อเลย ไปเดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้จะได้มากได้น้อยนะครับผมไปจ้า ไปจ้าลูกที่หนึ่งเตรียมตัวลงจอดครับผม นี่นะครับลูกแรกนะครับไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่านะครับผม น้ำไม่ไหลนะครับ ไม่ออกเลยไง
เออไม่ไหล
เหยื่อไม่ออกน้ำไม่ไหลก็ไม่มีตัวนะครับผมลูกแรกฟาวนะครับ ทำการย้ายที่เลยนะครับผม
ไม่ย้ายเอาตรงนี้เลยไว้ตรงนี้
ไว้ต่อไงอ่าโอเค ไปต่อกันลูกที่สองนะครับ อุ้ยลมแรงมาก ไปจ้าไปต่อกันลูกที่สองนะครับผม ตอนนี้อากาศมืดมัวมากครับ จ้าโอเคครับลูกที่สองเตรียมลงจอดจ้า ลูกแรกฟาวนะครับ นี่ครับลูกที่สองนะครับขึ้นแล้วจ้า เออ ลมแรงมากนะครับ เอาละ โอเคจ้าลูกที่สองขึ้นแล้วครับผม ก็พอได้นิดหน่อยนะครับ โอเคทำการใส่อาหารและลงต่อเลยนะครับ ไปต่อลูกที่สามครับผม ทำการใส่อาหารลูกที่สองนะครับผมเดี๋ยวลงต่อเลยนะครับ ฝนตกหนักมากวันนี้ โอเคครับไปต่อกันลูกที่สามครับผม นี่นะครับลูกที่สามนะครับก็จะห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับผม ก็จะอยู่บริเวณเดียวกันนะครับ
หยุดดูวะ
นี่ครับลูกที่สามนะครับขึ้นแล้วจ้า โอ้ยฝนตกครับผมไม่ไหวแล้ว โอ้โห แข็งปลาดุกปะเนี่ย
อืม
ปลาดุกสามตัวใหญ่ๆนะครับโอ้โหปลาตะเพียนอีกพอได้นะครับผม
หนึ่งสอง ไม่ใส่เกลือ
โอเคครับเดี๋ยวทำการใส่อาหารต่อนะครับเราไปต่อกันลูกที่สี่นะครับผม ครับทำการใส่อาหารต่อนะครับลูกที่สามนะครับผม เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สี่นะครับ ไป ไปจ้าไปต่อกันลูกที่สี่นะครับผม นี่นะครับลูกที่สี่ลงจอดนะครับผม โกไม่ไหวแล้วลูกสุดท้ายแล้วนะครับผม <laughs> นี่ครับลูกที่สี่จอดแล้วนะครับผม โกเลยนะครับแค่สี่ลูกพอนะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับผม ตอนที่ จะจมกันนะครับ